วันนี้เราอยู่กับ Monka 6075 Pro คีย์บอร์ดขนาด 75% ที่ประกอบไปด้วยเคสอลูมิเนียม 2 ชิ้น โดยมี accent สีแชมเปญด้านซ้ายและขวาของตัวบอร์ด งานสีใช้ระบบ anodization ตัวเคสมีให้เลือก 4 สี นั่นคือเงิน เทาเข้ม เขียว และฟ้า Monka 6075 Pro มาพร้อมกับ knob ปรับเสียงที่ใช้วัสดุโลหะเช่นเดียวกัน ด้านข้างพอร์ต USB-C มีปุ่มสลับโหมดไร้สายและเสียบสาย โดยในแถบเดียวกันจะมีช่องเก็บ USB dongle ด้วย ดีไซน์ด้านล่างเรียบง่ายมีโลโก้อยู่ตรงกลาง บอร์ดตัวนี้ใช้สกรูแบบหกเหลี่ยมขนาด H 2.0 Keycap ที่มากับตัวบอร์ดเป็น Double Shot PBT ตัวหนังสือคมและมีรุ่นที่มีคีย์ไทยให้เลือกด้วย unit ที่ผมได้มาใช้ Switch Sea Salt เป็น Tactile ที่มี bump ขนาดกลางให้ความรู้สึกไม่เหมือน Brown ทั่วไปแน่นอน สาย linear ก็มีให้เลือกเช่นกันครับ แกะสวิตช์มาดูกันหน่อยดีกว่า Sea Salt เป็น Tactile Long Pole ที่มาพร้อมกับ Spring Double Stage ที่ให้ความรู้สึก Snappy เด้งสู้มือมากๆครับ โทนเสียงขาลงอยู่ในย่านกลาง ส่วนโทนเสียงในการเด้งกลับนั้นค่อนข้างแหลม ส่งผลมาจากวัสดุ Top Housing ที่เป็น PC unit ที่ผมได้มามีการกระดกนิดหน่อยครับ แต่ถ้าวางบน Desk Mat ก็ไม่มีปัญหา มาลองฟังเสียงที่ได้มาตั้งแต่ออกมาจากกล่องดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับเสียงของบอร์ดตัวนี้ตั้งแต่ออกมาจากกล่อง คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาลองรื้อบอร์ดกันดีกว่าครับว่าข้างในจะเป็นอย่างไร Monka 6075 Pro เนี่ยใช้ไขควงแบบหกเหลี่ยมขนาด H 2.0 ครับจำนวน 6 ตัว เพียงเท่านี้ก็สามารถถอด knob และดึง top case ออกมาได้เลยครับ จากนั้นยก plate และ PCB ขึ้นเพื่อถอดสาย JST ทั้ง 2 สาย ลอกเคสโฟมที่มีแผ่นพลาสติกกันช็อตออก แล้วเราก็จะเห็น Hot Swap Socket ของ JVIC จุดนี้ผมชอบมากครับ คุณภาพดีมากเลย ตอนนี้ผมจะทำ mod เบื้องต้นนะครับ ที่จะช่วยปรับโทนเสียงของบอร์ดให้ทุ้มขึ้น เป็น mod ง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ นั่นคือเทป mod ครับ แปะ masking tape ไปที่ด้านหลังของ PCB โดยผมจะแปะประมาณ 2 ชั้น มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแผ่นกรองเสียงย่านสูงออกไปให้เหลือแต่ย่านกลางและต่ำจากนั้นเราก็ประกอบทุกอย่างกลับเข้าด้วยกันครับผม ตอนนี้ก็ไม่ยากครับ อย่าลืมแค่เสียบสายเท่านั้นก็พอ ประกบเคสบนและเคสล่างเข้าด้วยกัน ขันสกรูทั้งหมดให้เรียบร้อย ใส่ knob เข้าไป แล้วมาฟังเสียงกันครับ เป็นยังไงบ้างครับเสียงหลังจากเทป mod สำหรับผมมันยังไม่ทุ้มขนาดนั้น ดังนั้นเรามาลองใส่สวิตช์ที่เสียงทุ้มมากๆกันดีกว่าสำหรับการทดลองครั้งนี้ผมจะลองใช้สวิตช์ Bubblegum สวิตช์ที่เสียงทุ้มมากๆ จะทำให้เสียงของเจ้า Monka ทุ้มขนาดไหน เรามาดูกันครับ งงกันใช่ไหมล่ะครับว่าเสียงเนี่ยมันต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ ตอนนี้เสียงมันต๊อกที่สุดเท่าที่มันจะต๊อกได้แล้วครับ แต่การมีอยู่ของ PE foam ที่ได้มาจากโรงงานเนี่ยมันคล้ายกับเทป mod ครับ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนฟิลเตอร์เหมือนกัน เทป mod จะทำให้เสียงทุ้มขึ้น แต่ PE foam นั้นจะเป็นตัวดึงเสียงสูงและเสียงต่ำให้มาอยู่ในย่านกลางมากที่สุด ดังนั้นเราจะได้ยินกันบ่อยๆใน community นะครับว่าใส่ PE foam แล้วสวิตช์อะไรก็เสียงเหมือนกันหมดเลยนั่นแหละครับ แต่หลังจากนี้เราจะเอา PE foam ออก แล้วเราก็จะให้ทุกคนได้เห็นถึงเสียงจริงๆของ Monka 6075 Pro ครับ เราจะมาดูกันว่า Monka นั้นทำเสียงแหลมได้ไหม และทำได้ดีแค่ไหน ไปลุยกันเลยครับ อ่ะ ไปครับ รื้อกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ถอดทุกอย่างออก แต่คราวนี้ผมก็จะใช้เวทมนต์แห่งการตัดคลิปนะครับ ในการรื้อ keycap และสวิตช์ออก แล้วเราก็จะพบกับ plate PP plate โฟมแล้วก็ PE โฟมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาเทป mod ที่ทำไว้ออกด้วยครับ แต่จากที่ดูแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ใส่โฟมอะไรเลย เสียงมันจะบางมากครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะใส่ plate โฟมไปด้วย เพื่อที่จะช่วยอุดรูว่างใน PCB และ plate ครับผม และสำหรับเสียง clack ผมก็เลือกที่จะใช้ switch MZ Y1 นะครับ เป็นสวิตช์ที่ค่อนข้างเสียงดังเลย ประกอบกับ Keycap ABS นะครับ Domikey White on Black เรามาดูกันครับว่ามันจะแหลมได้ไหมตอนนี้ก็ประกอบกลับเลยครับ ผมใช้แผ่น PE foam เนี่ยเอามารองใต้ plate และ PCB นะครับเพื่อกันช็อต แล้วก็ประกอบกลับกันเลยครับ มาดูกันว่าเสียง clack จะไปรอดไหม เสียงค่อนข้างบางเลยนะครับ ก็รู้กันว่า flex cut นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่โฟม ไม่ใส่ PE โฟมเนี่ย เสียงมันจะบางมาก เดี๋ยวผมลองแปะเทปหลัง PCB ดูนะครับ ว่ามันจะอุดรูรั่วของเสียงได้ไหม ฟังกันเลยครับ สรุปนะครับ Monka 6075 Pro เป็นบอร์ด 75%ไร้สาย เคสอลูมิเนียมที่ใช้ gasket mount ได้ดีมากในราคา 3,490 บาท ให้ feel การพิมพ์ที่นิ่มสบายมือ โดยต้องยกเครดิตให้กับการเลือกใช้ plate PP เลยครับ นิ่มดีมาก บอร์ดนี้มี character ที่ชัดเจนครับ ทำมาเพื่อเป็นบอร์ดที่ต้องใส่โฟมเยอะๆ แล้วจะได้เสียงดีที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นผู้ผลิตก็ไม่ปิดโอกาสผู้ใช้ในการรื้อออกมา mod เลยครับ ตัวบอร์ดนั้นสามารถถอดออกมา mod ง่ายมาก เลือกเลยครับว่าอยากจะเอาโฟมอันไหนออก หรือเก็บอันไหนไว้ทำได้ง่ายมาก จุดอ่อนเดียวของบอร์ดนี้ก็คือการใช้แบบ no foam ครับ การที่เราไม่ใส่โฟมในบอร์ดที่มี flex cut เยอะๆเนี่ยมันทำให้เสียงบางลงมาก โดยที่เราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย ที่จะแก้ปัญหานี้นอกจากจะใส่โฟม จากที่เห็นในคลิปครับ ผมรื้อและเปลี่ยน configuration ไปประมาณ 5 รอบ สุดท้ายก็มาตายรังที่แบบแรกเลยครับ ลงตัวสุดแล้ว ดังนั้นใครอยากซื้อบอร์ดแบบไม่อยาก mod ให้เหนื่อย ก็ซื้อตัวนี้แหละครับ เพราะผม mod จนเหนื่อยสุดท้ายก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้น Monka 6075 Pro หาซื้อได้ที่ร้าน Big Penguin ครับ ราคา 3,490 บาทสำหรับคีย์อังกฤษล้วน และ 3,690 บาทสำหรับคีย์ไทย ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ สุดท้ายเชิญฟัง Sound Test ของทุกแบบแบบเต็มๆได้เลยครับ บ๊ายบาย